รื่องเกี่ยวกับการตายในบ่อขยะนะฮะสั้นๆก็แล้วกันเพราะว่าหลังจากที่ คนก่อเหตุก็คือนางไพจิตรเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
อ้างบอกว่าญาติของเขาเนี่ยก็คือเบญญาภาข้าวติดคอหลังจากนั้นด้วยความกลัวก็เลยหิ้วเบญญาภาเนี่ยนะฮะไปเผาในบ่อขยะที่ขอนแก่นคงจะจำได้บ้านที่อ้างว่าเบญญาภาข้าวติดคออยู่ที่สมุทรปราการ
ค่ะ
แล้วก็ขับรถเนี่ยนะฮะเป็นรถเก๋งสีขาวเอาศพไปทิ้ง ย่อๆคุณผู้ชมฮะเราตามเรื่องนี้กันมา2วันติดแล้วเพราะสุดท้ายเองเนี่ยก็ทราบแล้วเนี่ยนะฮะว่าคนก่อเหตุอ้างว่าข้าวติดคอคือไพจิตร
อืม
ล่าสุดคดีนี้มันไม่จบฮะเพราะไปไปมามาญาติของเบญญาภาไม่เชื่อนะฮะญาติเบญญาภาเนี่ยเขาไปไล่เรียงเหตุการณ์ถ้าคุณผู้ชมดูจากจุดที่1ผังที่1เนี่ยคืออ้างว่าเบญญาภาข้าวติดคอเลยขับรถนะฮะไปเอายางรถยนต์แถวสมุทรปราการเลข2และหลังจากนั้นก็เอาศพนะฮะของเบญญาภามาพักที่บ้านในจังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ
แล้วก็ขนศพต่อเอาไปทิ้งบ่อขยะที่ขอนแก่น
อืม
4จุดนี้เขากำลังบอกว่าน่าจะเป็นการวางแผนฆ่าถามว่าเพราะอะไรคือเดิมทีเนี่ยเขาอ้างว่าเบญญาภาเนี่ยเห็นบอกว่าไปติดอะไรนะเสียกล้วยป่ะ
ค่ะก็คือเหมือนกับว่าทางด้านของคุณไก่เนี่ยคุณไพจิตรเนี่ยบอกว่าตอนหลังเนี่ยเหมือนมาสนิทกับเสี่ยกล้วยแล้วทางด้านคุณเบญญาภาผู้ตายเนี่ยก็รู้แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ประเด็นก็คือตอนแรกบอกว่าเป็นหญิงรักหญิง
ใช่
คือไพจิตรเนี่ยมีข่าวว่าไปรักกับเบญญาภาคนตาย
ใช่
แล้วไพจิตรก็ปลีกตัวไปเหมือนกับไปชอบเสีย
สนิทกับเสี่ยกล้วย
สุดท้ายเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับทางครอบครัวเนี่ยของทางฝั่งคนตายเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องหญิงรักหญิงคำถามก็คือแล้วไพจิตรทำไมไม่แจ้งกู้ภัยถ้าเบญญาภาสำลักข้าวตาย
ค่ะ
เขากำลังสงสัยว่านี่คือการวางแผนฆาตกรรมเพราะอะไรรู้ไหมฮะวันนี้เราไปเจอคุณไพรัตน์เป็นพี่เขยของคุณเบญญาภาเปิดบ้านให้ดูเลยตัดภาพไปตอนเปิดบ้านฮะ เขาบอกว่าจุดที่อ้างว่าสำลักข้าวไม่น่าจะใช่
อืม
ลักษณะบ้านครับจุดที่เขาพาเข้าไปดูจุดที่เบญญาภาตายและอ้างว่ากินข้าวและสำลักตายเนี่ยวันนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วจากการไปตรวจสอบมันมีอะไรยังไงที่ทำให้เขาสงสัยเม
คือจุดสำคัญก็คือว่าทางด้านของไพจิตรเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยเขาอ้างว่ากินส้มตำกับเบญญาภาผู้ตายเสร็จแล้วอาหารติดคอแล้วชักที่บริเวณห้องโถงแต่เขาพาไปค้นขยะบอกไม่มีถุงอะไรที่มันเหมือนส้มตำเลย
นี่ เฮ้ย
แต่มีแค่เรื่องของอาหารเป็นกล่องอาหารสำเร็จรูปที่ยังไม่ถูกแกะและระบุวันซื้อคือวันที่12กุมภาพันธ์12กุมภาพันธ์สำคัญยังไงก็คือวันที่ทางด้านของผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเข้ามาที่บ้านหลังนี้แล้วอ้างว่าสำลักติดคอแล้วทางด้านของไพจิตรถึงจะพาทางด้านศพของผู้ตายเนี่ยไป ที่จังหวัดชัยภูมิกับขอนแก่นนั่นเองแล้วกล่องอาหารสำเร็จรูปก็12 กุมภาพันธ์จริงๆแต่ไม่มีส้มตำ
ไม่มีส้มตำดังนั้นเขาก็เลยบอกวันนี้ค้นขยะให้ดูเลยนะฮะเขาเลยบอกเขาไม่เชื่อว่าเป็นการติดคอแต่เรื่องนี้จะเป็นการทำร้ายหรือไม่เนี่ยแหละที่เขากำลังสงสัยแต่ถึงที่สุดแล้วคดีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะตำรวจแจ้งข้อหาตำรวจก็ไม่เชื่อนะฮะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วนะฮะ
ค่ะ
จากเดิมทีเนี่ยไม่ได้แจ้งข้อหานี้วันนี้ตำรวจเปลี่ยนข้อหาเป็นฆ่าผู้อื่นเพราะอย่างที่บอกแหละว่าถ้าส้มตำติดคอเองแจ้งกู้ภัยก็ได้ทำไมเองต้องหิ้วศพไปเผาแต่ชนวนฆ่าเนี่ย
อืม อืม
มันยังไม่รู้ว่าคืออะไรแต่วันนี้พอคุยถังขยะปรากฏไม่มีส้มตำฟังเสียงพี่เขยเนี่ยฮะ
ค่ะ
จริงๆเขาเข้ามาวันที่12จริงนะ
อืม
เขาเข้ามาแต่ว่า ไม่มีร่องรอยที่จะ ชัก
อืม
ฝุ่นมันไม่ได้หายไป
ครับนี่เราเดินมาดูสำรวจแล้ว
ดูละดูหมดแล้ว
เชื่อไหมว่าเขาจะเข้ามา
หมายถึงวันที่12ใช่ไหม ผมเห็น อาหารนะระบุวันที่12
ครับ
ระบุมี
ก็คือส้มตำ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พอเราไปดูบ้าน
ไม่ใช่ส้ม
ค่ะ
แสดงว่า คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเขาฆ่าแทงทุบตียังไงถูกไหมเพราะศพมันโดนเผาเหลือแต่กระดูก แต่แน่ๆมันไม่ใช่ติดคอแล้วแหละ
คือสิ่งหนึ่งก็คือทางด้านของพี่เขยเขาบอกว่าในบ้านมันไม่มีร่องรอยการทำร้ายหรือว่าไม่มีร่องรอยอะไรด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเชื่อว่าอาจจะไม่ได้ทำร้ายที่บ้านหลังนี้เป็นจุดอื่นหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่เขาสงสัยนะคะ
นี่ฮะคือถ้ามันไม่มีรอยอ้งรอยอ้วกด้วยใช่ไหม
ใช่ไม่มีร่องรอยอะไรเลย
มันก็เลยแปลกว่ามันเกิดอะไรสำลักข้าวได้ยังไงกลับมาตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งคนตายเนี่ยคือเบญญาภาหรือเป้ใช่ไหม
ค่ะ
ปรากฏว่าเบญญาภาน่าจะมีทรัพย์สินเยอะ
ใช่
ล่าสุดเราได้คุยกับป้าติ๋มนะฮะเป็นป้าของเบญญาภาเล่าให้ทางทีมข่าวช่อง8ฟังบอกว่าเรื่องแปลกเลยก็คือว่าเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้สองสาวเขาจะสนิทกันมากๆใช่ไหม
ใช่เขาก็ไปไปมามาอยู่ขอนแก่นบ้างอยู่บ้านหลังนี้บ้างก็เป็นเรื่องปกติเขาก็รับรู้กันว่าสนิทกันแต่เหตุการณ์เนี้ยทางด้านคุณป้าติ๋มเนี่ยไม่เชื่อว่าที่ทางด้านของคุณเป้เบญญาภาจะสำลักข้าวเนี่ยไม่น่าจะเป็นความจริงเลยคุณป้าติ๋มบอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะถ้าสำลักข้าวจริงๆแค่พาไปโรงพยาบาลก็ได้เนี่ยรถก็มีอยู่แล้วเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณป้าติ๋มเชื่อว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมเพื่อหวังชิงสมบัติจากผู้ตายหรือเปล่าเพราะว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนมีสมบัติเยอะมีเงินมีบ้านรถรวมไปถึงที่ดินที่อยู่ขอนแก่นด้วยตอนนี้ก็อยากจะให้ทางด้านของหลานเป้ผู้ตายเนี่ยดลจิตดลใจให้ภัยจิตรับสารภาพความจริงค่ะ
มันฆ่าเพราะอะไรนี่สิเนาะแต่ตำรวจยอมเปลี่ยนข้อหาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแต่เวลาพิสูจน์ในชั้นศาลก็ลำบากถ้าพิสูจน์ว่าเขาฆ่าคือศาลท่านก็ต้องให้สิ้นความสงสัยนะฮะฆ่าเพราะอะไร
ใช่ค่ะ อืม
แรงจูงใจคืออะไร
อืม
และเยนี่มันอ้างว่าฆ่าติดคอไงฮะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าในสำนวนตำรวจที่บอกว่าฆ่าเนี่ยมันมีแรงจูงใจในสำนวนไหมแต่ญาติเขาบอกมันไม่ใช่ข้าวติดคอแล้วแหละวันนี้
ยังไง ค่ะ
มันไม่จริงเลยใครก็ไม่เชื่อ ว่าสำลักข้าวมันเป็นไปได้ยังไงอะ สำลักข้าวก็พาส่ง โรงพยาบาลหรือเรียกรถ แล้วรถตัวเองก็มี คิดว่าพ่อเป้มีสินทรัพย์เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นของเขาทางนั้นเลย มีเงินมีบ้านมีรถ แล้วยังมีที่ดินอยู่ที่ขอนแก่นอีก แล้วก็ทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆไปเปิดดูในบ้านไม่มีแล้วไม่มีเลยสักอย่างหนึ่ง จ้ะ
ทรัพย์สินนี่หายไปหมดเลยครับในบ้าน
ไม่มีเลย
คุณผู้ชมครับวันนี้เราได้มีโอกาส
ค่ะ อืม
ไปคุยกับพ่อคนก่อเหตุ พ่อคนก่อเหตุก็คือพ่อไพจิตร
ใช่
เพราะสองสาวนี่เขาสนิทกันนะฮะปรากฏว่าคุณพ่อไพจิตรเนี่ยฝั่งฆาตกรเนี่ยเขาอ้างบอกว่าคนตายเคยมาที่บ้านแล้วเคยสำลักข้าวจริงๆเคยสำลักข้าวบ่อยครั้งแล้วเวลาสำลักข้าวเนี่ยลูกสาวเขาก็คือไพจิตรจะต้องคอยปฐมพยาบาลนอกจากนี้เนี่ยตัวเบญญาพรเคยสั่งเสียกับไพจิตรบ่อยๆหากวันหนึ่งฉันตายไปช่วยทำให้ฉันหายสาบสูญไปด้วยนะไม่ต้องจัดงานศพหรือทำพิธีอะไร นี่หรือเปล่าเลยทำให้ไพจิตรเขาเลยทำตามความประสงค์ของคนตายหากฉันตายช่วยทำให้สาบสูญ
อืม ค่ะ
อ๋อเหรอมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
อืม
แปลกมากฟังเสียงของคุณพ่อ ของคนก่อเหตุ
ไพจิตรค่ะ
ของไพจิตรฮะ
ผมก็ มาอยู่ด้วยผมก็เหมือนลูกเหมือนเต้าอีกคนหนึ่ง
ครับอืม
เขามาอยู่ด้วย
ครับครับ
ป่วยตั้งแต่มาทีแรกเลย
เออ เออ
แกจะป่วย เป็นเส้นเลือดตีบ
อ๋อเป้นะฮะ
ครับด้านมือด้านซ้ายจะทำไม่
อืม
ใช้งานไม่ได้เหมือนกันเนี่ย
ครับพ่อ
ด้านซีกซ้ายนี่
เออ พ่อเชื่อไหมที่ลูกสาวบอกว่าเออเหมือนเป้เนี่ยเหมือนสำลักอาหารแล้วก็เสียชีวิตเองอ่ะ
เชื่อครับพออยู่ที่นี่แกก็เป็น
อ๋อเคยแปลว่าเคยสำลัก
ครับ
ยังไงพ่อเล่าให้ฟังหน่อย
กินข้าวเข้าไปคำสองคำนี่แกจะ
เออ
ไม่ไหว
อืม
กลืนไม่ลงไปไม่ได้แล้ว
แล้วเคยที่ต้องขั้น
ต้องถอยออกมา
เอาต้องปฐมพยาบาลไหมพ่อ
ปฐมพยาบาลกันเลยครับ
ทำยังไง
ถึงกับอ้วกแตกขี้ราดเลย น่าจะกลัวความผิด
อืม
เพราะว่า เคยได้ยิน เป้คุย
เออ
ตอนนั้นว่า ถ้าเขาเสีย
เออ
ไม่ต้องให้ใครรู้เลยเอาไปจัดการเลย
อ๋อเป้เคยพูดไว้
เคยพูดไว้
อ๋อนี่คือเหตุผลสมมติถ้าตายปุ๊บ
ให้ไปทำ
จัดการเองเลย
ไม่ต้องไปให้ใครรู้จักให้เป็นคนที่ว่าหายสาบสูญ
เขาเคยพูดไว้
เขาเคยพูดไว้
ตอนนั้นพ่อได้ยินเมื่อไหร่
โอ้ย ตั้งแต่เข้ามาอยู่เลย
เขาจะพูดตลอด
ครับ
ทะเลาะกันบ้างไหมครับเป้กับลูกสาว
ไม่เคยมีครับ
ไม่เคยทะเลาะกันเลย
ครับลูกสาวผมไม่ทะเลาะไม่ยอมทะเลาะด้วย
เพราะฉะนั้น ถ้าฟังตามนี้ก็แสดงว่าคนตายมีจุดประสงค์ว่าช่วยทำให้สาบสูญหน่อย
ค่ะ
หรือไม่จะกลายเป็นว่าก็เลยไปเผาที่บ่อขยะสาบสูญไปเลยเนี่ยนะฮะ
อืม